สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆของวันพฤหัสบดีครับที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 062 818 0756 นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้นะครับ ค่าจะส่งเหมา50 บาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม 70 บาทนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคุณพระนะครับ คุณพระแผงแต่เขาจะด่างน้อยครับ ด่างประมาณนี้นะครับ ให้ไปลุ้นต่อนะครับ แบ่งอยู่ที่ 50 บาทนะครับนี่ครับ ให้ไปลุ้นต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเวียงเชียงลุง เวียงเชียงลุงก็เอาไป 30 บาทพอนะครับ ผมให้ราคาเบาๆเลยรายนี้ แล้วก็ทองวิเศษสวยๆเลยก็เอาไป 40 บาทครับ ทองวิเศษต้นนี้สวยมากครับนี่ ด้านนี้จะเป็นเพชรจอมทองสวยๆเลยก็เอาไป 40 บาทนะครับ ให้ 40 บาทนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นทองทารานะครับ เป็นไซส์กระถาง4นะครับนี่ครับ ก็จะแบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ทองทารา นี่ครับนี่ครับ ก็จะมีทองล้นฟ้าสวยๆเลยก็เอาไป 40 บาทนะครับ มาด้านนี้จะเป็นแดงลินดาในกระถาง5นะครับ น่าจะเริ่มมีหัวแล้วก็แบ่งอยู่ที่ 250 บาทครับ แดงลินดานะครับนี่ครับ สวยมากครับต้นนี้ ด้านในจะเป็น สีธรรมราชครับสวยมากครับต้นนี้สีธรรมราช ป้ายสวยทุกใบครับก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ สีธรรมราชนะครับนี่ ต้นนี้สวยเลย เป็นไม้ที่ สวยครับชุดนี้ ด้านนี้ก็จะมี ขมิ้นตองอ่อนนะครับ ผมก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปขมิ้นตองอ่อนต้นนี้เอาไป 40 บาทครับแบ่งให้2กระถางครับเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก นี่ครับก็จะแบ่งอยู่ที่ 40 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหมอโชคหมอโชคผมก็แบ่งอยู่ที่ 60 บาทครับนี่ครับหมอโชคสวยๆเลย 60 บาทครับ ต้นนี้จะเป็นซันชายเดย์ป้ายสวยๆก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับซันชายเดย์ ด้านในจะเป็นเจ้าจันเพนสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่ 40 บาทครับ เจ้าจันเพน เราจะมีหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์กระถาง5ครับกัดเม็ดสวยๆเลย ต้นนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับนี่ หรือใครชอบไซส์50 บาทก็มีไซส์นี้นะครับ50 บาทครับเนี่ย แล้วก็จะมาไซส์นี้ก็จะเป็นทองพกายมาศสวยๆเลยนะครับนี่ครับก็แบ่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ทองประกายมาศนะครับนี่แบ่งให้2กระถางครับนี่ครับ กระถางละ 100 บาทนะครับ ทองประกายมาศนะครับสวยๆเลย เรามาด้านในนี้ก็จะเป็นสวยๆครับนี่ครับจะเป็นเทวาสุริยันครับเนี่ยสวยๆครับไซส์กระถาง 5.5 หรือ 6 แล้วนะครับไซส์โตครับล้นๆคือเอาไปลง8ได้เลยครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ เทวาสุริยันครับต้นนี้สวยมากก็แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับต้นนี้สวยเลยไซส์โตนะครับเป็นไม้ที่ฟอร์มแม่พันธุ์เลยนะครับ เขาสีจะแผงๆมานะครับต้นนี้นะครับนี่เอาไป200 บาทพอนะครับ เป็นไม้สวยชุดนี้แล้วจะมีเฟอร์รารี่กัดลายมาแล้วสวยๆเลยครับเนี่ย เฟอร์รารี่ต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไป100 บาทครับต้นนี้กัดลายมาแล้วแล้วก็เริ่มลงหัวแล้วนะครับต้นนี้ให้ไป100 บาทพอนะครับนี่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น โอรสสวรรค์อยู่ในกระถาง6ครับโอรสสวรรค์ ครับเป็นไม้เหลืองส้มนะครับโอรสสวรรค์ก็จะแบ่งอยู่ที่150 บาทครับนะครับโอรสสวรรค์นะครับ ก็จะมาด้านนี้ก็จะเป็น ชุกลำซำพาสเทลครับเนี่ยไซส์โตๆครับจะด่างประมาณนี้ครับ ก็แบ่งอยู่ที่80 บาทไซส์โตนะครับหลุดโอนกระถาง4แล้วครับไปลงกระถาง8หรือ6ได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนางเลื่อมลายวันนะครับนี่ครับ นางเลื่อมลายวันก็ไซส์กระถาง4ล้นๆก็จะแบ่งอยู่ที่100 บาทครับนางเลื่อมลายวันครับเอาไป100 บาทพอนะครับ จะมาด้านนี้ก็จะเป็น ทองพกายมาศไซส์กระถาง6ครับไซส์โตๆเลยนะครับนี่ครับทองพกายมาศก็จะแบ่งอยู่ที่250 บาทครับนี่ครับเอาไป250 บาทนะครับต้นนี้ จะมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมี แฮปปี้เนสครับอยู่เย็นเป็นสุขไซส์กระถาง6ครับล้นๆเลยไซส์โตมากนะครับนี่ครับคือไซส์โตจริงๆครับเนี่ยไซส์โตมากเลย แฮปปี้เนสก็จะแบ่งอยู่ที่ให้ไปพิเศษครับเอาไป200 บาทพอนะครับ รายนี้ผมจัดโปรให้นะครับ แล้วก็จะมีต้นนี้ก็จะเป็นทองทาราแผลงป้ายน้ำตาลครับนี่ครับป้ายน้ำตาลชัดเจนมากไซส์กระถาง 5.5 ไซส์โตๆนะครับนี่ครับ ก็แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับทองทาราแผงป้ายน้ำตาลนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฮกหลงขาวครับเป็นไม้ที่จะน่าจะใกล้ทำจำนวนแล้วครับเป็นงานหัวนะครับเนี่ย จะทำจำนวนได้แล้วกัดสีขาวๆสวยๆเลยผมก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับนี่ ให้ไปราคา100 บาทพอครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวมาด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซันเซ็ตสกายกระถาง6ล้นๆคือ ฟอร์มเขาคือลง8ได้แล้วนะครับคือแต่ว่าเขาอยู่ในกระถาง6ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเฉยๆนะครับ ซันเซ็ตสกายกระถาง6ต้นนี้ไซส์โตๆก็แบ่งอยู่ที่150 บาทครับให้ไปราคาเบาๆเลยนะครับ ผมให้ราคาแบบเบามากครับชุดนี้แล้วก็จะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์โตๆนะครับนี่ อยู่ในกระถาง8ล้นๆเลยนะครับนี่ครับคือไซส์โตเป็นไม้ที่เริ่มลงหัวแล้วครับน่าจะใกล้ทำจำนวนได้แล้ว ผมก็แบ่งอยู่ที่250 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับเป็นไซส์ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ มาด้านนี้ก็จะมีนะครับนี่จะมีคัดหน้ามาสวยๆไม้คือทศกัณฐ์หน้าทองนะกระถาง6เป็นไม้คัดหน้านะครับสวยๆเลยตำหนิจะมีใบนิดนิดหน่อยนะครับ แต่หน้าสวยทุกใบครับตัวนี้เป็นหน้าเทพเลยทศกัณฐ์หน้าทองก็แบ่งอยู่ที่150 บาทครับไซส์กระถาง6ครับล้นๆเลยนะครับนี่ เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้ม่วงครับนี่ครับม่วงชัดเจนเลยลูกไม้ม่วงตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไป80 บาทครับให้ราคาเบาครับจุดนี้นี่ ส่วนมาต้นนี้ก็จะเป็นจันเจ้าไซส์โตๆเป็นไม้ลงหัวครับงานหัวแล้วนะครับจันเจ้าก็แบ่งอยู่ที่150 บาทครับจันเจ้าครับสวยมากครับต้นนี้ไซส์โตนะครับ คือเป็นไม้ที่เขาเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ชุดนี้ นี่จะเป็นสยามนฤมิตป้ายแดงครับติดป้ายแดงนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทครับนี่ครับเอาไป100 บาทพอนะครับ สยามนฤมิตแผงป้ายแดงนะครับ ส่วนต้นนี้ นี่ครับก็แบ่งอยู่ที่ เอาไป100 บาทเท่ากันนะครับสยามนฤมิตแผงป้ายแดงครับนี่ ไป100 บาทนะครับนี่ ดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ปาฏิหาริย์ครับไส้กระถางสีล้นๆก็สวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่80 บาทครับปาฏิหาริย์ครับเป็นงานหัวเริ่มลงหัวนะครับไม้ชุดนี้จะเริ่มลงหัวหมดทุกต้นนะครับ แล้วก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็นนะครับทอไอหอคำหลวงแผงป้ายเขียวครับไซส์โตๆครับเป็นไม้งานเริ่มลงหัวเหมือนกันก็แบ่งอยู่ที่ เอาไป60 บาทนะครับให้ไป60 บาทพอมีแบ่งให้2กระถางเท่านั้นนะครับเนี่ย60 บาทพอนะครับเป็นไม้เริ่มลงหัวแล้วนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรัศมีจันทร์นะครับนี่ รัศมีจันทร์สวยๆก็แบ่งอยู่ที่50 บาทครับรัศมีจันทร์นะครับนี่ ไม้สวยๆเลยชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาด้านนี้ก็จะมีนี่ครับจะเป็นสุวรรณสอนแผงครับเป็นไม้ฟอร์มกอเป็นไม้มีหน่อขึ้นมาทั้งนั้นนะครับนี่ครับ2กระถาง3กระถางครับนี่4กระถางเป็นไม้มีหน่อทั้งนั้น5กระถางและ6กระถางครับ เป็นไม้ฟอร์มกอคือว่ามีหน่อขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ50 บาทเท่านั้นนะครับมี6กระถางครับเนี่ย สุวรรณสอนแผงครับเนี่ย ส่วนตัวนี้จะเป็นฟลอริดาสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่40 บาทครับฟลอริดา นะครับ ก็ศิลาหุ้มทองแผงก็เอาไป40 บาท มาด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ภูเขาไฟฟูจินะครับต้นนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟฟูจิ ก็จะแบ่งอยู่ที่60 บาทครับต้นนี้สวยนะครับนี่ ข้างในนี้จะเป็นลูกไม้ลูกไม้เอาไป40 บาทครับลูกไม้สวยๆเลย ด้านในก็จะเป็นทองคำขาวสวยๆก็แบ่งอยู่ที่100 บาทครับทองคำขาว แล้วก็จะมีถ้วยฟูก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ50 บาทครับถ้วยฟูนี่ครับมีแบ่งให้2กระถางต้นนี้สีจะแผงๆไงไม่แน่ใจครับ ก็กระถางละ50 บาทเท่านั้นนะครับถ้วยฟูนะครับ มาด้านในนี้ก็จะเป็นโรสแผงสวยๆเลยกระถาง 5.5 หรือ 6 ครับเป็นหน้าเทพเลยเป็นกัดด่างป้ายในครับโรสแผงก็แบ่งอยู่ที่200 บาทครับไซส์กระถาง 5.5 นี่ก็เป็นเทพศิรินที่สวยก็แบ่งที่30 บาทครับเทพศิรินนะครับนี่ถามว่า30 บาทเท่านั้นนะครับนี่ มาดูด้านในนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เพชรเกษมนะครับด้านนี้ เพชรเกษมที่สวยเลยก็แบ่งอยู่ที่100 บาทเป็นเพชรเกษมครับนี่ได้ต้นเดียวครับทำมาเพิ่งทำมาได้ต้นเดียว อันนี้ก็จะเป็น เทพชุมนุมแผงครับนี่ก็แบ่งอยู่ที่60 บาทครับเทพชุมนุมแผง ไม้สวยๆด้านนี้ก็จะเป็นฮาร์ดบีทไซส์โตๆสวยๆก็แบ่งอยู่ที่50 บาทครับฮาร์ดบีท ก็จะมีด้านในนี้ก็จะเป็นคุณพระนะครับ คุณพระก็จะแบ่งอยู่ที่120 บาทครับคุณพระนะครับนี่สวยเลย ด้านนี้จะเป็นเศรษฐีอุดรไซส์โตๆเป็นไม้ลงน่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับน่าจะแทบจะทำได้แล้วเศรษฐีอุดรครับ ไซส์โตๆเลยผมก็แบ่งอยู่ที่120 บาทครับนี่ครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ นี่ก็จะเป็น ทศกัณฐ์ลุยไฟนะครับนี่ครับ กระถาง6ครับไซส์โตๆบ้าจะเริ่มลงหัวบางแล้วก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ100 บาทเท่านั้นนะครับ ทศกัณฐ์ลุยไฟนะครับนี่ครับสวยๆเลยนี่ ก็แบ่งอยู่ที่กระถางละ100 บาทมี3กระถางครับนี่ครับ ชุดนี้จะมี3กระถางครับทศกัณฐ์ลุยไฟไซส์โตครับกระถางละ100 บาทนะครับ แล้วก็ดวงใจพิสุทธิ์สวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่150 บาทไซส์โตนะครับไซส์กระถาง 5.5 แต่ฟอร์มเขานี่ไปกระถาง8ได้แล้วนะครับ ดวงใจพิสุทธิ์นะครับ นี่ก็จะเป็นกำเนิดพลอยแผงป้ายก็แบ่งอยู่ที่30 บาทครับกำเนิดพลอยแผงป้าย นี่จะเป็นเฟอร์รารี่ไซส์นี้ก็จะแบ่ง40 บาทครับนี่ครับเฟอร์รารี่ หรือส่วนต้นนี้ที่ว่าเขากัดลายมาแล้วก็ให้ไปพิเศษเอาไป50 บาทครับเนี่ยต้นนี้สวยเลย ก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีผมก็มีบอนสีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ ก็จะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 062-818-0756 นะครับสามารถติดต่อมาได้ ก็จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้ครับค่าจัดส่งเหมา50 บาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม70 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ